ตอนที่ 76 การทดสอบเป็นผู้ใช้พลังเลเวล G วิธีการก็ง่ายๆ พวกเราแค่ไปรับการเข้าทดสอบเป็นเลเวล G จากนั้นก็ผ่านมัน ก็จบแล้ว ฉินเฟิงสตาร์ทรถ โจห่าวอ้าปากค้าง ในสมองขบคิดแล้วก็ตระหนักว่า ข้อเสนอของฉินเฟิงมันเป็นไปได้จริงๆ แต่ว่าพวกเราจะทำได้จริงๆนะเหรอโจห่าวเริ่มสูญเสียความมั่นใจ ในความเป็นจริง โจห่าวเองก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่เลเวล G แต่หากกล่าวว่าถึงในเรื่องของการต่อสู้แล้ว สัตว์ร้ายที่เขาเคยเผชิญหน้าก็มีแค่เขี้ยวทารกเท่านั้น และในช่วงเวลาดังกล่าว เขาไม่กล้าชกมันตรงๆ ยังต้องใช้ไม้เบสบอลช่วยฟาดเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามสำหรับการทดสอบความสามารถของผู้ใช้เลเวล G ผู้ทดสอบจำเป็นต้องสังหารสัตว์ร้ายในเลเวล G มากกว่า 200 ตัว จึงจะผ่านการรับรอง ถ้าไปกับฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้นายได้รับบาดเจ็บแน่นอน ฉินเฟิงปลอบโจห่าว โจห่าวตะโกนทันที ดูพูดเข้า ยังกับว่าฉันมันเป็นตัวไร้ประโยชน์อย่างนั้นแหละ ถึงฉันจะเชื่อมือนาย แต่ก็ยังไม่มั่นใจเรื่องที่พวกเราจะสามารถสังหารสัตว์ร้ายได้ครบ 200 ตัวอยู่ดี ฉินเฟิงยิ้ม ไม่ได้โต้แย้งคำกล่าวของโจห่าว ในสถานชุมชนทางตอนเหนือ ฉินเฟิงและโจห่าวได้เข้าไปยังโถงรับรองผู้ใช้พลัง เมื่อทั้งสองก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าที่ยังเยาว์วัย ก็กลายเป็นเป้าสนทนาของผู้ใช้ในห้องโถงทันที อายุแค่นี้ก็คิดมาเป็นผู้ทดสอบใช้พลังซะแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กๆจะมาเดินเล่นนะ เฮ้อ ฉันพนันได้เลยว่าพวกเขาก็คงจะไม่ผ่าน คงไม่พ้นเอาเงินมาทิ้งที่นี่อีกรายสองรายนั่นแหละ ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก แต่ถ้าจะให้ดี เอาไว้ถึงตอนนั้น ค่อยไปดึงตัวมันมาเป็นพวกก็แล้วกัน อันดับแรกเรามาดูพลังของเจ้าหนูพวกนี้กันก่อน คนเหล่านี้คือผู้ที่กำลังมองหาเพื่อนร่วมทีมในโถงรองรับผู้ใช้พลัง เนื่องจากนี้ยังมีทีมรับจ้างขนาดเล็ก และหัวหน้านักล่าจากองค์กรขนาดใหญ่ ฉินเฟิงกับโจฮาว ยื่นข้อตกลงขอลงทะเบียนรับรองผู้ใช้พลัง การทดสอบเบื้องต้นเป็นสิ่งที่ต้องตรวจทานอย่างระมัดระวัง ตราบใดที่การลงทะเบียนทุกครั้งจะต้องจ่าย 10,000 เหรียญ และจะไม่มีการคืนเงินใดๆหากล้มเหลว ในตรงส่วนนี้เองคือความหมายที่กลุ่มคนข้างบนกล่าวว่าพวกฉินเฟิงก็คงจะนำเงินมาทิ้ง มันแพงจัง โจ้หาวเกิดความกระอักกระอ่วน ถึงแม้เงินที่ว่าฉินเฟิงจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายก็ตาม เอาไว้กลับไปฉันจะขอเงินพ่อมาคืนนายนะ ขณะนี้โจหาวดูเหมือนจะขาดความมั่นใจไปแล้วโดยสิ้นเชิง ฉินเฟิงส่ายมืออย่างไม่ใส่ใจ หลังจากคืนนี้ไปเชื่อฉันเถอะ ในสมองนายจะไม่ต้องมาคอยพะวงเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีกต่อไป พอได้ฟังโจหาวก็คิดไปว่าฉินเฟิงคงจะมั่นใจว่าสามารถผ่านการทดสอบในเลเวล G ได้จริงๆ เพราะหากพวกเขาได้รับการรับรองเป็นผู้ใช้พลังอย่างเป็นทางการแล้ว ต่อให้จะไม่ทำอะไรหรือยังคงเรียนอยู่ในสถานที่ชุมชน แต่ก็ยังสามารถรับรายได้ต่อเดือนถึง 10,000 เหรียญอยู่ดี และเมื่อแข็งแกร่งขึ้น เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นเช่นนี้ไปถึงจนเลเวล G พวกเขาก็ได้รับเงิน 90,000 ในทุกๆเดือน และนี่เป็นเพียงผลตอบแทนเบื้องต้นเท่านั้น มันยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะให้อธิบาย มันก็คือหนึ่งในวิธีการจูงใจ เพื่อใช้รวบรวมคนที่มีความสามารถให้เข้ามาทำงานนั่นเอง เพราะสถานชุมชนต้องการคนเหล่านี้มาคอยปกป้องความปลอดภัย ทดสอบพละกำลังหมายเลข 231 โปรดก้าวมาข้างหน้า ถึงตาฉันแล้ว โจ้หาวก้าวออกไป และซัดหมัดใส่เครื่องทดสอบ อันที่จริงในการทดสอบพละกำลังครั้งล่าสุดเมื่อ 3 วันก่อน พลังโจมตีของโจหาวสามารถทำได้คือ 516 เปรี้ยง ภายใต้หมัดซัดเปรี้ยง ตัวเลขพุ่งทะยานขึ้นสูงขึ้นอย่างเดือดพล่าน เป็น 678 ในเวลาเพียง 3 วัน พละกำลังของโจหาวก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 150 แต้ม กระทั่งตัวโจหาวเองก็ยังอดประหลาดใจไม่ได้ เพราะช่วง 2-3 วันมานี้ ตนแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นพิเศษเลย เขามัวแต่เอาเวลาไปฝึกน่องวายุที่ฉินเฟิงมอบให้ เมื่อเห็นภาพตรงหน้า โจหาวก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดต้องขอบคุณทักษะลับน่องวายุ แม้เจ้าตัวจะทราบมาก่อนว่าน่องวายุเป็นทักษะที่ทรงพลัง แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่า เพียงแค่เริ่มต้นฝึกมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ เดิมตนคิดว่าจะใช้เวลายาวนานไปสัก 1-2 ปี ถึงจะเห็นผลซะอีก หลังจากนั้นเจ้าหาวก็ทำการทดสอบความเร็ว เขาค้นพบว่าความว่องไวของตนเร็วขึ้นเป็น2เท่า หากเทียบกับเมื่อ3วันก่อน ซึ่งจุดตรงนี้นี่เองคือประโยชน์ที่ดีที่สุดของการฝึกน่องวายุ เพราะมันมุ่งเน้นไปกับการเพิ่มพูนพลังความชำนาญและการใช้พลังกำลังภายในเป็นหลัก คุณได้ผ่านการทดสอบเบื้องต้นแล้ว ขั้นต่อไป กรุณานำชิ้นส่วนของสัตว์ร้าย 200 ตัว และภาพบันทึกวิดีโอการต่อสู้ที่ใช้กับมันมายืนยันกับทางเราภายในระยะเวลา 3 วัน ถ้าคุณไม่สามารถทำตามเงื่อนไขของภารกิจนี้ได้หลังจากนี้ จะถือว่าล้มเหลวโดยอัตโนมัติ และจำเป็นต้องรออีก1 เดือนถึงจะเข้ารับการทดสอบได้อีกครั้ง โจหาวเดิมทีที่กำลังตื่นเต้น สีหน้าหม่นหมองลงไปโดยถนัดตา เพราะการสังหารสัตว์ร้ายกว่า200 ตัวในระยะเวลาเพียง3 วัน การจะออกไปล่าพวกมันในทุ่งล่า เป็นอะไรที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ในเวลานี้ฉินเฟิงก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วเช่นกัน ด้วยพละกำลังปัจจุบันของเขาเพียงหนึ่งหมัดพลังโจมตีอาจพุ่งสูงเกิน 10,000 ดังนั้นเจ้าตัวจึงควบคุมตนเองให้ต่อยเบาๆ และแสดงความว่องไวให้พอเหมาะพอควร เอาแบบพอผ่านการทดสอบไปได้ ไปกันเถอะ ฉินเฟิงตบไหล่โจหาว ไปไหนงั้นเหรอ โจหาวเดินตาม แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสอบถามฉินเฟิง ก็ไปล่าสัตว์ร้ายไง ตอนนี้เนี่ยนะ โจหาวเบิกตากว้าง ช่วงเวลาปัจจุบันมันก็ปาเข้าไป5 โมงเย็นแล้ว แถมตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงอีก แสงอาทิตย์ก็กำลังจะลาลับ เร็วกว่าในช่วงฤดูร้อน เพียงทุ่มหนึ่งท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้ว และพอฟ้ามืด มันคือช่วงเวลาที่สัตว์ร้ายจะออกหากิน การกระทำอย่างออกไปล่าในช่วงเวลานี้ มันไม่เท่ากับโยนตัวเองเข้าไปสู่ความตายหรอกหรือ ช่วงจังหวะเดียวกันนั่นเอง หลายคนในโถงรับรองก็จู่ๆผุดลุกขึ้น และกรูกันออกมาเอ่ยปาก นายชื่อโจหาวใช่ไหม พวกเราได้ดูคะแนนทดสอบของนายแล้ว นายเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากจริงๆ ต้องการเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างของพวกเราหรือเปล่า ถ้าเข้าร่วมกับเรา นายวางใจได้เลยว่า ภารกิจจะลุล่วงแน่นอน เฮ้ย มาอยู่กับกลุ่มของต้าเฉิงของเราจะดีกว่า ทางเราเป็นองค์กรที่มีสาขาในชุมชนทางตอนเหนือด้วยนะ มากับพวกเราและนายจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี ทีมทหารรับจ้างที่เข้ามามุง และกระตือรือร้นที่จะชักชวนโจหาวในตอนแรก เพียงได้ยินชื่อกลุ่มต้าเฉิง ทั้งหมดก็กลืนคำพูดตัวเองกลับไปในทันที และเผยรอยยิ้มขมขื่นออกมา จะต้องทราบว่ากลุ่มต้าเฉิงเป็นองค์กรใหญ่ พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาชิงตัวหน้าใหม่คนนี้ด้วย แต่พอลองย้อนนึกถึงศักยภาพของโจหาว ทุกคนก็เห็นว่ามันสมเหตุสมผล ฮ่าฮ่า ต้องขอโทษ ผมมีบางอย่างที่จะต้องไปทำก่อนในขณะนี้ โจหาวพยายามจะแทรกตัวผ่านวงล้อม และตะโกนเอ่ยปาก เฮ้ยฉินเฟิง รอฉันด้วย สีหน้าของฝ่ายจัดการจัดสรรหาบุคคลของกลุ่มต้าเฉิง เปลี่ยนเป็นน่าเกลียด เขาตะคอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา โจหาว อย่าโดนเพื่อนของนายหลอกเชียวนะ ถ้าไปกับเขา นายอาจจะตายโดยไม่รู้ตัว เพราะยังไงซะพรสวรรค์ของนายน่ะดีกว่าเขามาก โจหาวส่ายมือไปมา มุมปาก ยิ้มบิดเบี้ยว อย่างฉันน่ะเหรอมีพรสวรรค์ที่ดีกว่าฉินเฟิง อย่ามาล้อเล่น ฉินเฟิงน่ะเป็นผู้ใช้ ability ที่เก่งที่สุดเลยต่างหาก อย่างไรก็ตามเมื่อหย่อนก้นลงบนเบาะข้างคนขับ และเฝ้ามอง รถศึกล่องเวหาขับไปในทุ่งหญ้า โจ้หาวก็อ้าปากไม่หยุดไปตลอดทาง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกไปเที่ยวในทุ่งหญ้า พอคิดดูฉันก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยแฮะ นี่ฉินเฟิง นายคิดว่ากลุ่มต้าเฉิงต้องการตัวฉันจริงๆนะหรือ ไม่รู้สินะ ฉินเฟิงหัวเราะเบาๆ ขับรถออกไปอย่างอารมณ์ดี โจ้หาวยังมีชีวิตอยู่ นี่ทำให้เขารู้สึกโล่งในหัวใจเป็นอย่างยิ่ง การกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง อะไรๆก็ช่างสมบูรณ์ ทุกสิ่งเป็นไปตามที่เขาปรารถนา แต่ยังไงก็ตาม หลังจากออกจากเมือง สีหน้าของโจหาวแต่เดิมที่เคยตื่นเต้น ก็ค่อยๆกลายเป็นเคร่งขรึมเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็หุบปากลง นั่นเพราะตนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อันตรายซ่อนอยู่รอบๆ หลังจากรถศึกออกจากเมือง ความเร็วก็พุ่งทะยานสูงขึ้น และในที่สุดก็ขับเคลื่อนด้วยความเร็วเต็มกำลัง แต่พวกมันไม่ได้ขับบนถนนสายหลัก หากแต่มุ่งหน้าไปตามถนนสายเล็กๆสายหนึ่ง มันเป็นเส้นทางเล็กๆ และเพราะไม่มีต้นไม้อยู่ข้างทาง เลยพอจะสามารถมองเห็นได้ในที่มืดว่า สภาพของถนนค่อนข้างเก่า ราวกับเป็นของสมัยก่อน แต่หากมองในมุมของสมัยก่อน ถนนสายนี้นับว่ากว้างมากแล้ว มิฉะนั้นมันคงไม่อาจคงสภาพอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ถนนสายนี้จะนำไปสู่เมืองทองแดงที่เรียกกันว่า ฉินซาน หรือก็คือภูเขาเขียว ฉินเฟิงกล่าว ความว้าวุ่นในแววตาของโจหาวพลันเปลี่ยนเป็นตกตะลึงในทันที เพราะหลังจากเข้าเรียนสถาบันระดับสูง ในวิชาภูมิศาสตร์ มันไม่ได้สอนอะไรที่กว้างขวางอย่างพวกคาบสมุทรและแปดทวีปอีกต่อไป หากแต่เป็นการอธิบายถึงพื้นที่รอบๆสถานชุมชนทางตอนเหนือ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกนักเรียนจำเป็นต้องใช้ในอนาคต และเหมืองฉิงซานคือที่ที่โจหาวเพิ่งได้เรียนมา จู่ๆใบหน้าของโจหาวก็กลายเป็นซีดขาว เฮ้ยเพื่อน นายจะไม่ได้ไปที่เหมืองฉิงซานจริงๆใช่ไหม ที่นั่นน่ะมีสัตว์ร้ายอย่างค้างคาวยักษ์อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงเลยนะ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับ